การสร้างสระว่ายน้ำขนาดเล็กในสวนหลังบ้านไม่จำเป็นต้องใช้งบมหาศาล และสามารถทำได้ง่ายๆ มีวิธีการดังนี้ วางแผน เริ่มต้นด้วยการวางแผนและกำหนดขนาดของสระว่ายน้ำที่ต้องการ ควรคำนึงถึงพื้นที่ของบ้าน และปริมาณน้ำที่จะใช้ในการเติมสระนอกจากนี้ยังต้องคำนึงถึงระบบไฟฟ้าในน้ำ และการปรับอุณหภูมิของน้ำในสระ เตรียมพื้นที่ ก่อนอื่นต้องเตรียมพื้นที่ในบริเวณบ้าน โดยการขุดหลุมสระว่ายน้ำตามขนาดที่กำหนดแล้ว ต้องเตรียมพื้นผิวสำหรับรองรับสระด้วยซีเมนต์หรือวัสดุที่เหมาะสมเพื่อป้องกันการรั่วซึมของน้ำออกไป ติดตั้งระบบกรองน้ำ การติดตั้งระบบกรองน้ำจะช่วยให้น้ำในสระสะอาดและป้องกันการเกิดความไม่สะดวก ในการใช้งานระบบกรองน้ำปกติประกอบด้วยฟิลเตอร์และปั๊มน้ำ เพื่อให้น้ำกรองผ่านฟิลเตอร์เพื่อกำจัดสิ่งสกปรกและปั๊มน้ำไปยังสระว่ายน้ำเพื่อสร้างกระแสน้ำให้สะอาดในการใช้งาน ติดตั้งระบบไฟฟ้าในน้ำ ก่อนที่จะเริ่มติดตั้งระบบไฟฟ้าในน้ำให้วางแผนและออกแบบระบบให้ดีก่อน เพื่อให้มั่นใจว่าระบบจะทำงานได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย เมื่อเราได้สร้างสระว่ายน้ำขึ้นแล้ว จะต้องดูแลรักษาสระว่ายน้ำให้เหมาะสม เพื่อความปลอดภัยและสุขอนามัยของผู้ใช้งานด้วย โดยสิ่งที่ต้องคำนึงถึงคือการทำความสะอาดสระว่ายน้ำอย่างสม่ำเสมอ โดยใช้เครื่องมือหรือสารเคมีที่เหมาะสม เช่นคลอรีน และสารทำความสะอาดสระว่ายน้ำรวมไปถึงการเปลี่ยนน้ำสระให้สะอาดอย่างสม่ำเสมอด้วย นอกจากนี้ยังต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดอันตรายจากการใช้งานสระว่ายน้ำเช่นติดตั้งรั้วรอบสระว่ายน้ำเพื่อป้องกันเด็กหรือสัตว์เลี้ยงไม่เข้ามาในพื้นที่ใช้กระบวนการทำความเข้าใจและฝึกฝนการว่ายน้ำให้เหมาะสมกับระดับความสามารถของผู้ใช้งานรวมไปถึงการติดตั้งระบบไฟฟ้าหรือสายไฟที่มีความปลอดภัยสูงเพื่อป้องกันอันตรายจากการชนกันระหว่างว่ายน้ำกับอุปกรณ์ไฟฟ้าในสระว่ายน้ำ สรุปได้ว่าการสร้างสระว่ายน้ำเล็กในบ้านไม่จำเป็นต้องใช้งบมหาศาลแต่ต้องใช้เทคนิค และวิธีการที่เหมาะสมในการสร้างสระว่ายน้ำเช่นการเลือกที่ตั้งที่เหมาะสมการเลือกวัสดุ การสร้างสระว่ายน้ำในสวนหลังบ้านไม่จำเป็นต้องใช้งบมหาศาลและวิธีง่ายๆที่กล่าวมาคลิปนี้จะช่วยให้คุณสร้างสระว่ายน้ำได้อย่างสะดวกและประหยัด โดยมีขั้นตอนดังนี้ วางแผนการสร้างสระว่ายน้ำโดยคำนึงถึงขนาดพื้นที่ที่มีอยู่ เลือกสระว่ายน้ำที่เหมาะสมกับพื้นที่และงบประมาณที่มี ทำการขุดหลุมสระว่ายน้ำและติดตั้งระบบกรองน้ำ ติดตั้งระบบไฟฟ้าและปลั๊กไฟให้ปลอดภัย ใส่น้ำในสระว่ายน้ำและปรับสมดุลของสารเคมีในน้ำ ติดตั้งอุปกรณ์เสริมเช่นบังคับน้ำไฟเลดและอื่นๆ เพิ่มความสวยงามและความสะดวกสบายในการใช้งาน ป้องกันการเกิดอันตรายโดยติดตั้งรั้วคุ้มกันสำหรับเด็กและคนที่ไม่ได้เป็นนักว่ายน้ำ ด้วยขั้นตอนง่ายๆเหล่านี้คุณสามารถสร้างสระว่ายน้ำเล็กๆในบ้านของคุณได้อย่างง่ายดาย และไม่ต้องใช้งบมหาศาลในการทำสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ โดยไม่จำเป็น